มัน 26,000 ก็ได้เนาะ 5 กับ 6เนาะมันก็มีแต่ 21,000 พี่น้องเนาะแม่นบ่ตะนุ บัด ไปรวบกันเข้าว่าได้บ่หลายเนาะป๊าดโธ่ว่า สรุปแล้วนะ 21,000 เนาะ แดงก็แค่
ไปนั่งใกล้บางนาวัวเขายังลุกเลยงออยู่
แม่นว่าเอานี่ ฮะ
มักเล่น
ถูกพี่น้องเนาะถือว่า โดนเติบเลยได้พี่น้องเนาะบ่ได้ มาจี้กล้องใช่เพิ่นทางต้นหมาก ละมุดเนาะสาวต้าบ่อนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบัดนี้เนาะห้อยใหญ่เติบเลยได้พี่น้องเนาะจนสิซ้ำมากอกเลยได้นี่ ถือว่าต้นเพิ่นยังบ่ใหญ่เนาะหากำลังเป็นหมากหนึงลูกหนึงพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งอีกจัก 2-3 ปี คือสิเป็น ดกเป็นลายกูนี่อยู่ หอย4 โมงแล้วบ่นี่เนาะน้องนักเรียนเพิ่นเลิกเลย ปะโธ่เนาะเอาสบายดีชาวต้า โอ้ยเนาะ นั่นแหละ บ่ทันได้ไฟฟ้านะหมู่กะทนนั่นหยุ่มทนหาบไปก่อนเด้อ <laughs> ฮะเนาะพี่น้องเนาะ
อ่างนะยังบ่เต็มอยู่
พอดีว่ามีสายเรียกเข้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นวางแล้วเนาะเดี๋ยวจังใด ได้คอยโทรกลับหาเพิ่นพี่น้องเนาะ พี่น้องเพิ่นโทรมา เป็นได้ชาวต้าแบบมันฮักเทื่อนึงแล้วใช่บ่
บ่
อันน้ำสั่ง
บ่พอได้ถือเลย
อันนี้ได้มันบ่สั่นขึ้นสั่นขึ้นเลยบ่
บ่
แต่น้ำมันออกแห้งคือเก่า
แห้งคือเก่า
แสดงว่าเขตนี่ โอเคอยู่
ฮักแล้ว
เป็นจังได๋จะคอแค่เจ้า หมาดเข้าแล้วบ่
ใครแน่เด้
เพิ่นว่าบ่ได้แม่นรองแก้วบ่
แม่น
เนาะ
เอาผลของแก้วทา
บัดนั้นกินชี้ชั่วบ่ได้เด้อเนาะ
ทาเลยมันยานแน่
น่ะเนาะ เด้ต้นมะฮุงเพิ่นก็ติดจับเจือเนาะเปลี่ยนช่องหมากก็ต้อยพี่น้องเอ้ย
ได้สองมา
ปล่อยให้เพิ่นน่ะสุกก่อน <laughs> เฮ้ยเข้ามาห่มก่อนพี่น้องเอ้ยพูนกับมืดเพิ่นก็ห่าวดองๆอยู่เนาะ โอ้ย อยู่ห่าวเด้อเว้ย โอ้เพิ่นพวนเพิ่นใส่ฝุ่นไม้ไม้ละบาดนี่ เฮ็ดคุบอันยามนี่น่ะขุดให้มันเป็นตังล่างอะนะ ให้มันเป็นอ่างตังล่างนะหดน้ำจังอยู่ ให้เพิ่น เหี่ยวเพิ่นตายเพิ่นบ่นี่ดอกเนาะเพราะว่าแตกยอดแตกหยังอยู่ มันมีบ้งหานอันดาดเจ็บๆนะพี่น้องเนาะ มากัดยอด มื้อนี้ก็มา กันสองคนเนาะกับบ่าวเวียดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็4 โมงแล้วเนาะน้องนักเรียนเพิ่นก็เลิกหาโรงเรียนมาเลย น้องหมูอยู่เฮือนอยู่บ่สาวตา ฮะ น้องหมูอยู่เฮือนบ่ โอ้อยู่เนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทาง ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเป็น มื้อนัดกับ สาวต้าว่านุ่มเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าบอกเพิ่นว่าวันที่14ว่าซั่นสิมีของมาเซอร์ไพรส์เนาะ <laughs> แต่ว่า มื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวร้ายเด้ <laughs> ยังบ่มีมาเซอร์ไพรส์เด้อเนาะสงสัย เวลาหรือว่าโมงอ่ะบ่ตรงกันเนาะอยู่ทาง ต่างประเทศหรือว่าทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย อาจจะ กินกันหรือว่าลื่น กัน6 ชั่วโมงนี่บ่เนาะได้ยินเพิ่นว่าอยู่ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวต้าก็ได้ยินแต่ทางแม่อ้อยเพิ่นว่าวันที่14เด้อลูกเด้อว่าซั่นเดี๋ยว แม่สินี่แหละเนาะเรื่องเฮือนครัวตะนุ่มและสีบ่พอแล้วก็เรื่องตู้กับคุมกับข้าว ก็ได้ถามอยู่พี่น้องเนาะแม่เพิ่นฝากถามมา เตากลุ่มเตาแก๊สอย่างนั้นนี่แหละแต่ว่าเพิ่น ล้มกันกับสาวต้าบ่าวนุ่มแล้วล่ะเนาะก็เลย ฮะว่าเดี๋ยวสิถามเพิ่นก่อนแม่เพิ่นติดต่อมาทางเพิ่นอยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะแต่ว่าทางบ่าวต้ายัง บ่ได้ติดต่อมาเนาะยันว่าใช่บ่าวต้ามาเว้าคบหวังแล้วสมอยสมีอยู่เสียนะ <laughs> จังใดก็ไปเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนี้วันที่14แล้วสิดอกเนาะ โอ้มักเป็นเพิ่นนี่จังได้งาโอ้ยแต่นุ่มว่าเจ้าจูดงามันนี่แล้วมันญาตินะเจ้าจูดมันถิ่มมันเลยเป็นเจ้ากินนี่ ดกโยพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเสื่องหมาก นี่
มันแม่
หมากเป็นอยู่แต่ว่าหมากกับใบเป็นสีเดียวกันก็มันนี่ โทเป่าไพ่บ่ สบายดี เห็นมึงเรื่องเห็นมึงเรื่องเป็นบ่ หางนั่งอาบน้ำบ่นี่
บ่ลูกนั่งเข้ามา
มันยังเป็นไข้
เป็นใคร
เนาะ ว้าวมื้อนั้นว้าวว่าผู้สาวเป็นไข้มามื้อนี้ผู้บ่าวเป็นไข้
สองมือนี่แล้วผู้บ่าวก็
ผู้
หากระพาเพิ่นมือ
อู้หูเป่าไพ่บ่
ทุกสลามมื้อเช้า
เป่าไพ่ <laughs> ในนี่เด็กน้อยนั่น แบบว่าอากาศเปลี่ยนเชี่ยๆนะเดียวร้อนเดียวหนาวสิแห้งแห้งกระเต็กแล้วนี่ เป็นอะไรไข้แน่ละบ่ฮะ
ภายในแล้ว
เช้าไวๆ กินแล้วข้าวนั่น ฮะ
กินแล้ว
<laughs> ตีบึนบึนอยู่ เป็นจังได๋ทางแม่เพิ่นโทรมาหาเจ้าอยู่บ่
ก็เพิ่นก็โทรมาแต่ตอนนั้น
โอ้เนาะ
แล้ว
ยันว่าอีตาดองตัวบ่หรือว่าจังใดสิดอกเพราะว่าก็คือ
เพิ่นบ่ได้โทรมา
เพิ่น ก็คือเพิ่นเว้านำกันกับซุมเจ้าหั่นแหละเนาะแต่ว่า อยู่พุ่นกับอยู่พี่เวลามันต่างกันอยู่เด้ พี่น้องเนาะกินกันบ่แม่น6ชั่วโมงคือบ่ต้าว่าจะ
ไปทางพุ่นทางพี่7 โมง ทางพุ่น 11 โมงแล้วบ่
11 โมงกลางคืนบ่ หรือว่า11 โมงตอนเช้า
11 โมง เช้านี่แหละติ
โอ้ นาซาบ่าวต้าเคยโทรหาทางพ่อกับแม่เพิ่นแต่ก่อนๆตะกี้นะ ชาวว่าเพิ่นสิอยู่ประเทศเดียวกันได้ฮู้แต่ว่าเพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกาตอนนั้นนะ อยู่ทางพี่6 โมงแลง7 โมงแลงนี่ทางเพิ่นน่ะยัง3-4 โมงเช้าอยู่
พุ่นแหล้ว
ถ้าทางเฮา9 โมง 11 โมงถ้าทางเพิ่นน่ะ7-8 โมงแลง บ่นึกว่าเนาะแต่ว่ากินกัน หลายชั่วโมงเกือบอยู่
คือเพิ่นโทรมาตอนนั้นแต่เช้าทั้งแม่นี่12 โมงแล้วว่ะ โทรมาตอน7 โมง
นั่นแหละเนาะ ถือว่าเวลาเบิกตรงกันพี่น้องเอ้ย ถ้าพังเบิ่งเนาะรุ่นเบิ่งนำกัน โธ่ แว่แว่แว่งเพิ่นยังบ่ทิ่มอยู่แว่แว่งนี่
อยู่ได้นำแว่แล้ว ขาดแว่นี่ก็โอ้ยอี
<laughs> บ่ได้ดูดมือติ
เพิ่นบ่ได้ดูด
ลูกคอยป๊อกินในมือจน
มีแต่
ปมือจนเหียดบ่ได้
ได้เฮ็ดกับแว่เลย
ว่าสิหาแนวขมๆต้อยใส่มือเพิ่นอยู่
เอานั่นเด้เอา
คือตะฮอหั่นบ่
เกลือกะฮอ
เนาะ ต้อยใส่มือเพิ่นก็น่าว่าจักว่าเพิ่นสิยื้อไปเพิ่นสิบ่อมไปจัก
เอาแนวขมๆให้เพิ่น
<laughs> เฮ็ดหยังนี่ฮะคือฮุบไว้คักแท้นี่ฮะ โว้ย <laughs> เด็กน้อยยุคใหม่ เปลี่ยนไปตลอด มันขวมไปเลยได้มันบ่ได้ว่าคานได้มันอยากย่างไปโลด
<laughs>
มันขวมไปเลย
อันนี้ก็คำว่ามือแล้วก็พลิกแล้วก็ อันนั้นงอแล้วได้
ม
มันบ่ได้ฮ้องได้ไห้เด้
ันขวมขั้นตอนไปเลยได้เดี๋ยวนี้
มันยามเจ้าเป็นตาเผลอนี่ก็เหี่ยว
ยาชะลาเด็กน้อยหรือว่ายาลดไข้เด็กน้อยเด้เจ้าบ่ได้ซื้อบ่
ซื้อ
อย่าไปให้กินหลายได้นะลูกข่อยเคยกระตุกเลยได้ กินหลายแล้วเสร็จมันกระตุก
โอ้ยยาจนว่าจะได้กวด จักไปยังยาไปยัง
บ่มันแบบ
บ่แล้วให้กินหลายทีเดียวนะ ข่อยให้กิน
บ่ข้อยให้กินมีแต่ แนวเดียวเทื่อก็สองแนว
สงสัยมันหับ <laughs> เสร็จกระตุก <laughs> โอ้ว่ะ
โย่ ซื้อมาหมดก็ให้กินหมดบ่
เพิ่นให้กินเทื่อละหยอดนะนั่นน่ะหยอดปนกับนมเนาะ
ให้เพิ่นก็ให้จ้างให้ยาต้านเชื้อแน่
บ่แล้วบ่ได้ปนนะลูกข้อย
โอ้แบบเพิ่นบอกให้เหาะบ่
บ่เลย
บีบเยียกให้เลย
กินเลยเลยได้
เพิ่น คนนั้นใส่บ่วงใ
ใส่บ่วง
โอ้เก่งเลยอาจารย์
ส่บ่วงกัน โอ้ย
ลูกคนนั้นถือกินมันสิก็จะหากแล้ว
หานี่ฮะ
กินบ่ยา
โอ
เส้นบืนๆ
ขมยาหยังก็
้
ใส่เลย
หาเอา
<laughs> แสดงว่ากินไปทีบเลยเจ้าเนาะ
ผมก็ไปอ่ะอี
แบบผู้เช้านี่ห่วยปนกับนมต้องใส่นมหลายๆนมหน่อยนี่ก็ถือกินยาเดียวโก้ย
บ่ได้
ยันออกทั้งเก่าอยู่เด้อ
บ่ได้แคะได้
เก่งเก่งเก่งฉัน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นตะนุ่มก็บ่ท่วงค่อย
เด้
เรื่องไพ่เด้
เออ
เรื่องไพ่น่ะเนาะว่าแต่
เออโย
ลายถือเลยเนาะ
บ่แล้วยันว่ามีมาเพิ่มบ่ค่อยเว้ยบ่เว้ายาเฉยค่อย
16,000เนาะบ่เวียดเว้าเนาะ 16,000
แม่น16,000กับ 5,000
หมื่น เว้าแล้วก็6กับ5นะพี่น้องเนาะตัดออกแค่หัวหมื่นมันนะ 6,000 กับ 5,000 เบาต้าไล่เป็น20,000 20,000นั่นเลย
26,000ว่ะ
26,000บ่พุ่นน่ะเนาะโอ้ยเดี๋ยวมัน
แม่น
26,000ก็ได้เนาะ5กับ6เนาะมันก็มีแต่21,000พี่น้องเนาะ แม่นว่าตะนุ
แม่น
บัด ไปรวบกันเข้าว่าได้บ่เกินหลายเนาะป๊าดโธ่ว่า สรุปแล้วนะ21,000เนาะถ้าทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กเพิ่นน่ะ10 ล้านเด้ แต่ว่าทางไอ้วอนเพิ่นน่ะ 5,000น่ะนะ <laughs> โอ้ว่าคักกะลี นั่นว่าเพิ่นสิว่าเอ้า มื้อนั้นใกล้สิพอแล้วมื้อนี้คือยังน้อยแท้ว่าซั่นเนาะ บ่ถ้าเว้าผิดพี่น้องเนาะครับวันนี้ก็ไล่ฟังเบิ่งน้ำคลิปใหม่เด้อ
ก็ เอาเป็นข้อยก็พังอยู่
<laughs>
โอ้มีมาเพิ่มบ่
ฮะ ยาย
แล้วน้องมอน
เอาแล้วว่าไปแต่จะโดดไปใช่สิเนาะ กินอยู่แล้วเว้ย ว่านั่งกินนี่ไวขึ้นอย่างนี้ ไผก็ยอมนะตัวที่ไฟนี่แหละพี่น้องเนาะแบบป้าเบาต้าไปฉันไฟยังคือแพงแท้ จักว่าคืออะไรเบาต้าก็จัก
เอาเนาะ
เนาะ
เพิ่นอยากได้ทำหนัก
เพิ่นอยากได้ทำนั้นบัดนี้เฮากับมันเฮ็ดเองบ่เป็นบาดนี่ สิว่าจังได
เพิ่นไล่ทั้งค่าสอกค่าสายเด้
บ่แม่นสิว่าเบาต้าเว้าเอาเองเออเองเด้พี่น้องเนาะ
อย่างนั้นมันก็ไกลเติบเนาะ
<laughs> ให้คิดเบิ่งว่าซุมข่อยเข้าอันนั้น
ว้าวเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ดูดมือดูดเลย
ซุมข่อยเข้าก็ 30,000 30,000 ปลาย 35,000 36,000 คือกันบัดนี้ยังบ่ได้เข้าเฮือนได้ซุมเจ้าบัดดึงเข้าเฮือนเลยซุมข่อยบัดดึงแต่สายนิ่งมา
ดึงสายมันมาสิ
เข้าเฮือนก็จะเป็นหมื่นหมื่นปลายกันตกมันก็ตก 3-4 หมื่นคือกันนั่นแหละ
ระดับชั้นเดียวบ่ ความไกลเพิ่น
โอ้แม่นไกลเติบได้ซุมข่อยก็ บัดในกรณีเฮือนสาวแตวนี่ ย่านแบบว่ามันใกล้กับเสาหรือว่ากับหม้อแบงมันนั่นนะ
เออมันใกล้มันแพง
แบบเฮาบ่ได้นิ่งศอกนิ่งชายจังพอพลึกเนาะมีแต่นิ่งเอาเฮือนโลดสินะ
อย่างนี้มันก็มีสายน้อยมันใกล้
สำนิ่งกับเฮือนปึ๊บโลดน่ะโอเคพี่น้องเนาะไว้
อันนี้ก็บ่แพงถ้าว่าเรื่องกับเฮือนโลด
แต่ว่าถ้าคือนิ่งแต่หม้อแปลงนำมาพูดน่ะห่วย คือเพิ่นว่าเลยแหล้วพี่น้องเนาะพูดแล้วใกล้บ่ไกลกับโคกสีพูดแล้วผู้ จิมิมพูดแล้วนั่นแคมทางไงทับแล้วแหละ มีแต่ว่า รอไปเบิ่งอันแหละ
ทางไฟมันเลี้ยวเบิ่งอยู่
ฮะ
ทางไฟมันก็คือคล้องอยู่อ่ะ
คือบ่เอ่ยจักเทื่อเด้เนาะ
แม่นสองเทื่อแล้วเวลาที่ว่าแล้วเอาลงมาเอาแล้ว
เทื่อที่3บ่กล้าบ่ต้าบ่กล้าอันให้เพิ่นไล่ชูฟังเลยได้นี่ ลงมือจังหน่อยย่างไป
มาเด้อวะ
กินก้อนจังหน่อยย่างไปดอก เพิ่นเดินนะกินตังกระปุ้นทั้งนั้น
โทนบ่ทอ
ยังบ่หลายปานใดนะพี่น้องเนาะได้ปองน้อยนึง ก็พอดีละถ้าขอบประตูนั่นเลยถือว่าโอเค ส่วน ตู้เลดเนาะตู้สเตนเลสตู้กับข้าวสาวต้าแล้วนี่บ่าวต้ายอมเลยพี่น้องเนาะเพราะว่า สาวาสีตกลงสิเอาตู้เลดอะไรนั่น ต้องให้เพิ่นสั่งและเพิ่นสิหามาให้เพิ่นว่าหั่นนะ แต่ว่าเพิ่นให้จำเงินเพิ่นได้เพิ่น มันจังสิชัวร์ พอสั่งเพิ่นแล้วมาบ่เอาแล้วบ่ได้เนาะ ส่วนหลายไปก็เพิ่นว่ามีแต่นิ่นเฮ็ดตู้ไม้นี่พี่น้อง สว่าเตาแก๊สเตาหยังนะบ่ต้าฮู้แล้วห่านมัน ปะโถบ่ได้เลี้ยงแบ้แต่ว่าหลายขนาดเนาะตัวแบ้เนาะ ปึ๊บปึ๊บโอ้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  เอ้าโอ้กินไปทั้งหมดเลยเนาะบ่แม่นหมากมันเฮียแล้วบ่หั่น ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ยังต้นกล้วยช่างว่าปลูกว่าสาวต้านี่
บ่เลยอ้ายคิดว่ามันเหี่ยว
บ่
เหี่ยวอะไรอยู่นั่น
ใช้หมักถั่วตอนนั้นคือว่าเห็นเป็นหมากย่อยอยู่มันไปใช่
แม่อ้ายเอ้ย
แม่กิน
แม่น
อีบเนาะ
แม่กินมันกำลังมากกระจูกระโจ
กำลังหมากกำลังจะได้กินเนาะ
ปูมักแตงอันนี้จักที่เอาบ่ดอก ปลูกอันนั้นคุ้มมักพริก
พออยู่ครอบครัวน้อยนึงนะปลูกยังหาต้นนี่ปลูกหลายนะพริกนะ ไม่ได้กิน
ปลูกเพื่อมันเนาะ
เอาปลูกเพื่อก็แห่งดีนะเจ้าว่าอย่างบ่มีในครอบครัวนะ
ปลูกเพื่อมันเด้อ้ายเพื่อต้นนี้บ่เป็นต้นน่ะเป็นเด้
แต่ว่าอย่างอื่นนะบ่ต้าย้อมพี่น้องเนาะชำมักพริกนี่น้ำเฮือนนี่บ่เคยขาดสวนเลย <laughs> แต่ปลาแดกเป็นนัวเลยเฮ็ดเองบ่เป็น แต่พักหญ้าคาหุ้นนี่โอ้ยเนาะ ทางแม่เฒ่าเราเฮงดูปลูกทางแม่เฒ่านี่ อยู่บ้านพีนเพิ่นโอ้ดูปลูกผักได้พี่น้องเนาะปลูกผักเป็นอาชีพ แต่คือได้ไฟฟ้าแค่นี้เนาะสาวต้าเนาะ ป้อนใดบลุ่มลงนี่ก็ โลด สบาย แต่ว่าจักยามใดได้ข่อยว่าเจ้าก็บ่ฟันดีเทื่อเนาะ ถึงนอนเฮือนใหม่ก็บ่ได้ฟันดีฟันชังเนาะ
อยากพันอยู่บ่พันนี่
โอ้ ยากแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่ต้าบ่เวียดเนาะเข้ามาแน่พี่น้องเนาะทางน้องแววตา เพิ่นก็ไป เกี่ยวข้าวเพิ่น ทางเฮือนเอ้ยจ่าก็จังใดเนาะเราก็บ่ค่อยอยู่เฮือนเนาะเอ้ยจ่าเนาะ
บ่ได้อยู่
แล้วไปเกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวข้าว
เพราะว่ามามื้อใดน่ะเห็น ได้แบบนี้ได้พี่น้องเนาะ บ่ค่อยเห็นนะเราอยู่เฮือน
มื้อนี้เพิ่นอยู่เพิ่นเข้าบ้าน
โอ้เราอยู่บ่แต่ละเข้าบ้าน อย่าแล้วซั่นเนาะ น้องหมูเอิ้นกินข้าวปุ้น ไปได้ชาเจ้าก็บ่ไปบ่ เนาะมากินข้าวปุ้นก่อนซั่น ไปตะนุก ปุ้นน้องหมูก่อน เบิดปะแล้วจักเนาะ ฮะคลิปนี้ก็ มี2ประเด็นคือบ่ท่าว่าแหละเนาะมาบอกนะฮะเพิ่นก่อนจักหน่อยยันเพิ่นคล้องหั้นนะว่าบ่ต้าบอกเพิ่น ว่าวันที่14ว่าซั่นเนาะแต่ว่าทางแม่เพิ่นยังบ่ได้ติดต่อมานะ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือ แก้ข่าวพี่น้องเนาะแก้ข่าวเรื่องไฟฟ้า <laughs> แก้ข่าวเรื่องไฟฟ้าสาวต้าบ่นุ่มแล้ว มื้อนั้นทางบ่ต้าเว้าผิดเนาะพี่น้องเนาะ 11,000มื้อนั้นน่ะบ่ต้าไปเว้า 16,000 พุ่นเนาะ20,000 ว่าซั่น 26,000 แท้จริงได้แต่ 21,000 นะ เพราะว่าบ่เวียดไล่เบิ่ง10 ล้านน่ะได้อยู่10ประมาณ 16,000 นี่แหละเนาะประมาณ 16,000 แล้วก็ใส่กับ 5,000 ว่าซั่น บ่ต้าบัดว่า 20,000 26,000 ว่าซั่นโอ้ยมันก็หลายแล้วเนาะ แท้จริงน่ะมีแต่ 21,000 พี่น้องเนาะนี่แหละมื้อนี้ที่มาหาเพิ่นก็2เรื่องนี่แหละพี่น้องเนาะที่ บอกให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ฮู้จักนำกันเนาะจังใดก็ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะเดี๋ยว กินน้ำเพิ่นก่อนโอ้ยเนาะ เห็นเอิ้นอยู่น้ำสงสัยอยากให้กินนะนี่ว่ะ
เออเนาะบ่อยากกินเบิดเลยเฮ้ย
โอ้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดี
ป้าโถ เผาหัวดิ แดงก็แค่
เคยนั่งใกล้บางนาวัวเขายังลุกเลยงออยู่
แม่นว่าเอานี่ ฮะ
มักเล่น
โอ้
หมักพริกน่ะ10ปลายหมากเลย
เฒ่าแม่ยังไม่ได้กินกับเหือสัตว์เลยโอ้ เนาะ ไปหาล้างมือก่อนสัตว์
โดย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 
อุ้ยเนาะฮะ
มันบ่เผ็ด
เอาบ่กินบ่เจ้าน่ะ โอ้ยกินแต่นี่แหละพี่น้องเนาะ
กินแต่ตัวนี้นะ
เพิ่นน่ะกินแต่ แกนไม้เพิ่นเนาะกลัวฮอดมอดนังว่าอยู่โอ้ย คักเลย อ่ะพี่น้องเนาะล้างมืออ่ะ กินนั่นอันนี้น้ำน้องหมูเพิ่นก่อน จังใดก็คือสิขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะ ญาติน้องหมูเพิ่นบ่กล้าครับใหญ่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ไว้พบไว้พ้อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย